ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกๆท่านนะคะ พบกันวันนี้อีกนะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่ดูแลงานนะคะ ดูแลงานสร้างร้านวรดาผ้าคามนะคะ ช่างก็กลับไปเรียบร้อยนะคะ ก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ให้เรียบร้อยทุกอย่างก็มานำเสนอสินค้าให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วงนี้ใช้เงินนะคะ ใช้เงินใช้จ่ายนะคะ ก็ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาอุดหนุนสินค้าอีกครั้งนะคะ หากท่านใดที่ได้จองสินค้าไว้แล้วก็ ค่ะกรุณาโอนเงินให้ด้วยนะคะ เพราะว่าสินค้าของเราพร้อมส่งนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ช่วงนี้เร่งเร่งรีบเลยนะคะ เร่งรีบเพื่อจะทำร้านให้เราให้เสร็จนะคะ ตอนนี้ก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่รอทาสีแล้วก็ติดประตูหน้าต่างนิดนึงนะคะ เพิ่มเติมส่วนที่แบบยังไม่พร้อมเนาะบางครั้งตัวไหนที่ปิดฝนไม่ได้เราก็ต้องทำไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้วรดาก็จะมานำเสนอให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมอย่างที่เรามีนะคะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษถูกๆเหมือนเดิมนะคะวรดาไม่ได้ขายสินค้าในราคาเปลี่ยนแปลงนะคะ ขายในราคาพิเศษที่เคยขายให้ท่านเหมือนเดิม ก็ยังจัดส่งฟรีให้ท่านอยู่นะคะ เพราะว่าเราอยากขายนะคะ เราอยากขายนะคะ เราอยากขายเอาเงินมาหมุนเวียนนะคะ มาหมุนเวียนใช้จ่ายในร้านค้าเรานะคะ ตอนนี้ทำร้านวรดาผ้าคามนะคะ ที่บ้านนะคะ ก็ขายของก็ไม่มีจุกจิกหน้าร้านเท่าไหร่ เพราะว่าเรายังไม่เปิดร้านเนาะ โอเค เพื่อให้ท่านได้สินค้างามๆวรดาจะมายกผ้าซิ่น1 คูณ 2 เมตรเป็นผ้าฝ้ายย้อมคามทอมือแท้สกลนครตัวนี้นะคะ อันนี้เราพิเศษให้ท่านเลยนะคะ ตัวนี้สวยสุดๆนะคะ เป็นเข็นมือนะคะ เข็นมือนะคะ ราคาของเขา790วรดายังจัดส่งให้ท่านนะคะ พิเศษในช่วงนี้เลยนะคะ 590 จัดส่งฟรีนะคะ 590 จัดส่งฟรีนะคะ พิเศษเลยนะคะ อยากขายอยากขายเอาเงินมาหมุนมาใช้มาจ่ายนะคะ 590 จัดส่งฟรีนะคะ จัดส่งฟรีชิ้นหนึ่งก็หลายบาทอยู่นะคะ แต่เรายังมี โปรพิเศษให้ท่านอยู่นะคะ 590 จัดส่งฟรีนะคะ ผ้าฝ้ายเข็นมือแท้สกลนครนะคะ สีสวยลายงามคมชัดตรงเป๊ะเลยนะคะ ตรงหน้าปกไม่โกหกพ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ให้ท่านนะคะ 590 จัดส่งฟรีเป็นฝ้ายเข็นมือนะคะ พื้นที่หนึ่งผ่านไปนะคะ ผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ อันนี้เป็นผืนที่สองนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เป็นลายมงกุฎเพชรซ้อนนะคะ ตัวนี้สวยงามค่ะ เราก็ให้ท่านเหมือนกัน 590 จัดส่งฟรีนะคะ ราคาเต็มของเขา 799 บาท เราให้ท่านเพียง 590 จัดส่งฟรีนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะเราอยาก ให้ท่านได้สินค้าดีๆ เราอยากขายง่ายๆนะคะ ข้อสำคัญวรดาโอนเงินก่อนเท่านั้น แล้วก็ตรงปกไม่เคยโกหกพ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ สินค้าตรงเป๊ะๆทุกครั้งเลยนะคะ พิเศษสุดๆค่ะ เพียง 590 บาทส่งฟรีนะคะ มาอีกนะคะ ผืนนี้ก็เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือเหมือนกันแต่ลายหมี่หลองนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะเห็นไหมคะลายหมี่หลอง แล้วก็จัดให้ท่านเหมือนกัน 590 จัดส่งฟรีนะคะ สินค้าของเราเป็นสินค้าชาวจังหวัดสกลนครแน่นอนค่ะ สินค้าของเราทอมือ handmade ทุกชิ้นทุกผืนเลยนะคะเรานำมาเสนอให้ท่านเป็นสินค้าของชาวบ้านนะคะ ขายในราคามิตรภาพนะคะวรดาไม่ได้ขายราคาสูงนะคะ ขายราคาที่พออยู่ได้ง่าย ๆ เบาๆนะคะ ถูกๆไปเลยนะคะ ง่ายๆ เบาๆ ถูกๆไปเลยนะคะ 590 บาทนะคะ 590 บาทนะคะ พิเศษเลยค่ะ มาอีกตัวนี้เป็นอีกคนละรุ่นนะคะ ตัวนี้เป็น2ตะกอนะคะ สวยเนื้อเรียบ ราคาผ้าตัวนี้นะคะ เรายังจัดโปรให้อยู่ผืนละ700นะคะ ราคาของเขาจริงๆ 990 บาทนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเพียง 700 บาทนะคะ 700 บาทนะคะ ความกว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตร แต่ 2 เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ เราก็ให้ท่านพิเศษนะคะ เพียง 700 บาทจัดส่งฟรีอยู่นะคะ สินค้าของเราสวยงามตรงหน้าปกไม่โกหกท่านเลยนะคะ โอเคค่ะ สินค้าของเรายอมรับเลยนะคะ ว่าฝีมือของชาวจังหวัดสกลนครแน่นอนชัดเจนสวยค่ะ มาอีกพื้นที่2นี้นะคะ อันนี้ก็ยังเป็น2ตะกอคามน้ำทะเลสวยค่ะคามน้ำทะเลของเราแน่นอนค่ะ สินค้าของเราชัดเจนนะคะ สินค้าของเราสวยค่ะ ตัดเสื้อคลุมก็ได้ ตัดกางเกงก็ได้ แต่กระโปรงเอก็สวยนะคะ กับผ้าลายนี้วรดายังทำร้านไม่เสร็จ ถ้าทำร้านเสร็จจะเอาไปตัดกระโปรงเอมาขายนะคะ แบบนี้ตัดกระโปรงเอสวยค่ะ ตัดกระโปรงธรรมดาก็สวยสุดยอดเลยนะคะ number 5เราก็ให้ท่าน700 บาทเท่านั้นยังจัดส่งฟรีอยู่นะคะ แม่ๆอยากไปฝากไปต้อนลูกหลานหรือลูกหลานจะซื้อฝากแม่ๆก็โอเคค่ะ สวยทุกผืนนะคะ เรายังแบ่งปันท่านเพียง700 บาทนะคะ เป็นผ้าคามทอมือสกลนครเลยค่ะ มาอีกนะคะตัวนี้นะคะ เป็นผ้าคามเหมือนกัน ตัวนี้ยิ่งสวยนะคะ ยิ่งสวยเลยวรดาจะยกให้ท่านนะคะลายจตุคามนะคะลายจตุคาม4ตะกอยกช่อยกดอกนะคะ ตัดเสื้อก็สวย ตัดกางเกงก็ได้ ตัดผ้าซิ่นก็สุดยอด ให้ท่าน700 บาทเหมือนกันนะคะ สุดๆเลยตัวนี้เป็น4ตะกอยกช่อยกดอกนะคะ4ตะกอยกช่อยกดอกแล้วให้ท่านเลยนะคะ เพียง700 บาทจัดส่งฟรี จัดส่งฟรีนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะพิเศษสุดๆนะคะ ทุกอย่างมีจริงพร้อมขายทุกอย่างมีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันท่านเลยนะคะ เพียง700 บาทค่ะ มาอีกผืนนี้นะคะ ผืนนี้ก็เหมือนกันค่ะ ผืนนี้ก็เป็น2ตะกอโอ้ย4ตะกอค่ะ ยกช่อยกดอกลายลูกแก้ว ผ้าลายนี้สวยค่ะ ตัดเสื้อคลุมยิ่งสวย ตัดผ้าซิ่นก็งาม ตัดกระโปรงเอก็สวยนะคะ เป็นผ้าของคนไทยผลิตทอมือ handmade เลยนะคะ เราก็ยังให้ท่านอยู่นะคะ พิเศษสุดๆเพียง700 บาท จัดส่งฟรีให้เลยนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ เต็มที่ไปเลยค่ะ เพียง700 บาทจ้า สุดๆไปเลยนะคะ ให้ท่านเลยค่ะ700 บาทนะคะ สุดๆไปเลยค่ะ เต็มที่ไปเลยนะคะ มาอีกผืนนี้นะคะ อันนี้ลายสะเก็ดคำนะคะ ลายของเจ้าฟ้าท่านใส่ทรงสวมใส่งามมากสะเก็ดคำนะคะ ลายต้นกำรับของผ้าคามนะคะ สวยสุดซึ้ง สวยจริงๆ มีเอกลักษณ์ยิ่งใส่ยิ่งสวย ตัดเสื้อก็ได้ ตัดกางเกงก็สวย ให้ท่าน700 บาทเท่านั้นนะคะ ก็พิเศษสุดๆเหมือนเดิม700 บาทค่ะ700 บาทเต็มที่ไปเลยค่ะ จากราคา990 ให้ท่านเพียง700 บาทลายสะเก็ดคำนะคะ สวยจริงๆ ลายเรียบๆใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ต่อมาเราจะมาเป็นตัวนี้นะคะ ผ้าดักแด้ใยไหมนะคะ ตัวนี้ใส่ดีใส่งามนะคะ ใส่ดีใส่สวย วรดาก็ยังขายให้ท่านพิเศษ วันนี้ก็มาขอโปรอีกนะคะ มีอยู่4ผืนวรดาโปรไปเลยนะคะ ถูกกว่าต้นทุนค่ะ พิเศษนะคะ700 บาทนะคะ สุดๆไปเลย700 บาทนะคะ จริงๆผ้าตัวนี้ต้องขาย900 บาท อันนี้เราขายให้ท่านเพียง700 บาทนะคะ ยังส่งฟรีให้ท่านอีกนะคะ ใส่ดีค่ะผ้าตัวนี้เป็นผ้าเหมือนผ้าไหมเลย เป็นผ้าเหมือนผ้าไหมนะคะ แต่เป็นผ้า ที่ทอมือนะคะเขาเรียกว่า สวยงามมากค่ะ ยังมีอีกผืนนี้นะคะ เราก็ยังให้ท่านอยู่นะคะ เป็นสีน้ำตาลสวยค่ะ สวยงาม สวยจริงๆ ลายแบบนี้ตัดอะไรก็สวย ตัดชุดคลุมก็สวย ตัดเสื้อคลุมก็สวย ตัดผ้าซิ่นยิ่งหรูนะคะ เหมือนผ้าไหมเลยนะคะ ดักแด้ใยไหมนะคะ เราก็ยังให้ท่านอยู่นะคะ เพียง700 บาท ราคาถูกกว่าต้นทุนอีกนะคะ700 บาท วรดายังจัดส่งฟรีให้ท่านอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ สุดๆไปเลยนะคะ เต็มที่ให้ท่านเลยนะคะ มาอีกผืนนี้นะคะ สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดสุดยอดเลยเป็นสีครามนะคะ สีครามเงาวับเลยนะคะ สวยยิ่งส่องกลางคืนยิ่งสวยส่องสายไฟยิ่งเงานะคะ วรดาก็ยังแบ่งปันท่านอยู่นะคะ สุดๆไปเลยนะคะ700 บาทค่ะ700 บาทนะคะ สินค้าของเราโอเคเลยนะคะ จัดแบ่งปันท่านเพียง700 บาทนะคะ สุดๆไปเลยค่ะ โอเคนะคะ วรดายังจัดโปรแบ่งปันท่านอยู่ตลอดนะคะ โอเค อันนี้ คามแคนดี้นะคะ เหลือผืนเดียว วรดายังไม่สั่งสินค้าเพิ่มเติมก็แบ่งปันท่านสุดๆ เหมือนกันค่ะ จัดโปรนะคะ ผืนนี้ในคลิปเท่านั้น 650 ผืนนี้เท่านั้นผืนเดียว ส่งฟรีไม่มีอีกแล้ว เพราะถูกกว่าต้นทุนนะคะ 650 ผ้าตัวนี้เป็นผ้าแคนดี้สีไม่ตกไม่ลอกนะคะ รับรองเลย 650 ส่งฟรี number 12 วรดาพิเศษให้เลยนะคะ สุดๆ ไปเลยค่ะ เต็มที่ให้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดต้องการสินค้างามๆ ต้องการอุดหนุนวรดาก็ขอบพระคุณมากนะคะ ทักทายจากเบอร์โทร 0985142596 มาได้ตลอดเวลานะคะ ในคลิปนี้เราเป็นผ้าซิ่นนะคะ ยกผ้าซิ่นขึ้นให้ทั้งหมดเลยนะคะ สินค้าสวยสินค้างามแน่นอน ตรงหน้าปกไม่เคยโกหกพ่อแม่พี่น้องนะคะ หากท่านอยากได้สินค้าอะไรทักทายมานะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกนะคะพ่อแม่พี่น้องโอนเงินปุ๊บส่งปั๊บเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ ขอบคุณค่ะ